ว้าวนี่มันเค้ก โอ้นี่สำหรับสาวๆนะ ใครวาดได้ดีก็รับไปเลย เจ๋ง เวลาเริ่มแล้วล่ะ สุดยอด เราต้องใช้แป้งสีดำสำหรับวาดกรอบ และตอนนี้ก็ถึงเวลาใส่รสสตรอเบอรี่และก็ราสเบอรี่ด้วย
Cool. Yeehaw!
เออไม่ละช็อกโกแลตสิดีกว่า หมดเวลาแล้ว อะไรกันหมดแล้วเหรอ
What?
อ๋อยังไงล่ะ งั้นก็คิดก่อนสิเอาแพนเค้กมารวมกันดีมะ
Okay.
เอาสิตกลงมาทำกันเลย แล้วเราก็ได้เค้ก บราโวสาวๆพวกเขาทั้งคู่ชนะ เย้เจ๋งยินดีด้วยเวนส์เดย์ ว้าว ขอบคุณนะ ดูน่ากินมานี่เลยค้างคาว ส่วนฉันมีหัวใจแล้วก็ยูนิคอร์นด้วย ยำยำอร่อยจัง เยี่ยม
Cool!
เป่ายิงฉุบ ฉันชนะ เป่ายิงฉุบ
Oh, man!
โอ้ นั่นมันปิกาจูบินได้ ใช่แล้วนี่คือรางวัลของพวกเธอละ ใครวาดได้ดีจะได้รับมันไป อย่าแม้แต่จะคิดว่าจะได้มัน แล้วเราจะได้เห็นกัน ฉันต้องชนะ เธอกำลังจะบอกว่าอะไรเหรอติงอินเน็ตทำได้ดีกว่าเหรอ หืม
Hey!
ไม่มีทาง
What?
ฉันต้องชนะ ฉันต้องคิดอะไรสักอย่าง โอ้ไม่นะ สาวๆหมดเวลาแล้วจ้า โอ้ไม่นะ ดูปิกาจูของฉันสิครูชอบไหมคะ เก่งมากเลยอินิดเวนส์เดย์ขอดูภาพของเธอหน่อยสิ ครูแน่ใจใช่ไหมว่าอยากดูนะ งั้นก็เชิญเลย โอ้ฝันร้ายชัดๆเลย ผู้ชนะคืออินิด
Awesome!
เย้ฉันฝันอยากได้ปิกาจูมาตลอดเลย แน่นอนเป็นของเธอแล้วสาวน้อย ขอบคุณค่ะ มาบินกันเลยเถอะเพื่อนรัก ไม่ใช่ตรงนี้
Oh, man!
เจ๋ง นี่แน่ มันเป็นความผิดของเธอ สาวๆดูสิว่าคงมีอะไรนะ น่ารักจังเลย เริ่มได้แล้ว แจม มันจะต้องออกมายอดเยี่ยมมาก ฉันต้องทำได้ ภาพสีเขียวนิดหน่อย แต่ฉันเกือบจะเสร็จแล้วนะ มาดูดีกว่าว่าอินทำไงแล้ว กิ้งก่าของฉันจะสวยที่สุดเลย เอาล่ะติง มาเล่นกันเถอะ ไงอิน สวัสดีไงจ๊ะ แกปิดตาหรือยัง ว้าว เอเน็ต ดูนั่นสิ อะไรเหรอ หมดเวลาแล้วล่ะ ใช่แล้วหมดเวลาแล้วจ้า สุดยอดและนี่คือภาพของฉันค่ะ โอ้อืมแล้วเธอมีอะไรล่ะอีนิด ตอนนี้โอ้มาดูกัน โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะทำไมแพนเค้กไม่สุกล่ะ โอ้ไม่นะ
Oh no!
นี่ไม่ค่อยดีเลยเวนส์เดย์ชนะละ ในที่สุด เธอได้รับกิ้งก่าตัวนี้ไปเลย สุดยอด มันเข้ากันกับลุคของฉันได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยล่ะ เยี่ยมมาก
Oh, really?
เย้เริ่มใหม่แล้ว ครั้งนี้วาดชุดนี้จ้ามาเริ่มกันเลย ว้าว มันดูวิเศษมากเลย ชุดแย่มาก ฉันจะไม่วาดมันนะ ฉันขออ่านหนังสือดีกว่า
What?
เร็วเข้าเวนส์เดย์ งั้น ฉันจะลงมือแล้วนะ อะไรติง อย่าพยายามเกลี้ยกล่อมฉันนะ ติง ฉันไม่สนใจหรอก อยากทำอะไรก็ทำ อ๋อ แป้งสีชมพูนี่แหละที่ฉันต้องการสำหรับชุดแบบนี้ หมดเวลาจ้า แสดงผลงานได้เลยอีกนิด ด้วยความยินดีค่ะ เออครูไม่ชอบมันนะ ได้ไง ทำไมคะ มันแปลกๆนะ แล้วคืออะไรล่ะ ว้าว ติงเยี่ยมมากเลย เวนส์เดย์ชนะแล้วล่ะ อะไรนะ ไม่ ไม่เอาอะ มันเป็นของเธอ รับไว้ น่าสยดสยองมากเลย ฉันเกลียดสีชมพูนะ พิซซ่าหอมมากเลย และนี่คือแบบทดสอบใหม่ของพวกเธอ กลิ่นหอมมาก งั้นลงมือได้แล้วสาวๆ ง่ายมาก ฉันรักพิซซ่า ฉันจะวาดชิ้นพิซซ่ามะเขือเทศมะกอก แล้วก็แป้งด้วย ชูพิซซ่าของฉันพร้อมแล้ว ดูนี่สิ เวนส์เดย์เธอกำลังรออะไรอยู่ล่ะ ฉันก็แค่อยากรู้ว่าเธอจะวาดอะไรนะ และฉันจะทำให้เจ๋งกว่า ก่อนอื่นฉันจะวาดแป้ง แล้วก็ตัดเส้น แทนแท้เยี่ยมมาก แค่นี้เองเหรอ แน่นอนว่าไม่ ฉันจะวาดวัตถุดิบแยกต่างหากละ มะเขือเทศ มะกอกแล้วก็ซอสด้วย เอาล่ะสาวๆโชว์ได้แล้ว ได้ค่ะ เยี่ยมมาก แล้วนี่ พิซซ่าไม่มีหน้างั้นเหรอ มันแปลกๆนะ เอนิดเธอชนะแล้ว ว้าว เดี๋ยวครูไม่เข้าใจอะไรเลย นี่แหละพิซซ่าของหนู เคยเห็นแบบนี้มาก่อนไหมโอ้ว้าว เอาล่ะครูจะเปลี่ยนผู้ชนะ เย้ ยินดีด้วยนะเวนส์เดย์ ฉันก็อยากกินเหมือนกันนะ ฉันชอบพิซซ่าสุดๆเลย ฉันจะกินแกเดี๋ยวนี้ อืม อร่อยจัง
Cool.
อืม ฉันอยากกิน อ๋อ ฉันก็มีพิซซ่าชิ้นหนึ่งเหมือนกันนี่ อร่อยจัง โอ้คนส่งของของฉันมาแล้ว จะไปเปิดเดี๋ยวนี้ ต้องลุกให้ได้ก่อน สวัสดีค่ะของของฉันใช่ไหมคะ นี่ค่ะเงิน ขอบคุณมากค่ะ
Thank you.
เอาล่ะ ตอนนี้มาดูกันว่าในกล่องมีอะไรบ้าง โอ้โห ไม้ชิ้นใหญ่จังเลย แล้วมีอะไรอีกนะ เฮ้ย ระวังด้วย เอาล่ะมาดูต่อ โอ้รูมเมทนี่ซื่อบื้อจริงๆ ฉันเจออะไรบางอย่างในนี้ด้วย มันจะเป็นส่วนประกอบของเตียงฉัน และก็ยังมีสว่าน เจ๋งไปเลย ออกไปจากกล่องได้ โอ้ย ระวังด้วย ใช่แล้ว ฉันจะมีเตียงที่สวยที่สุด ไม่เสียแรงที่พ่อของฉันสอนวิธีใช้เครื่องมือพวกนี้มา ตอนนี้ฉันก็ทำเสร็จแล้ว ต่อไปก็เตรียมมาวางได้ ตอนนี้ต้องเจาะรูด้วย และพร้อมแล้ว ไม่มีทางคนจนๆแบบเธอจะมีห้องดีกว่าฉันได้ยังไง งั้นตอนนี้จะสั่งห้องในฝันของฉันมาเหมือนกัน โอ้ คนส่งของของฉันมาส่งแล้ว สวัสดีค่ะ นี่ค่ะเงิน มาทำห้องให้ฉันได้แล้ว คอยดูนะแมรี่ ห้องของฉันเสร็จภายในไม่กี่วินาที แล้วยังมีของเล่นด้วย ระวังด้วยนะฉันรักมันมากๆ เข้ามาได้เลยครับคุณหนูเสร็จแล้ว ฉันชอบมาก สวยจังเลย แล้วก็มีรูปถ่ายของฉันด้วย ใช่ดีมาก ตอนนี้ก็มันคนละเรื่อง ขอบคุณมากสำหรับงานดีๆนะคะ ลาก่อน โอ้โห มันดีกว่าฉันซะอีกนะ ห้องของฉันยังรู้สึกว่างเปล่า จริงด้วย ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้ว ฉันต้องการผ้าม่านสีรุ้งตรงนี้ และก็ผ้าปูโต๊ะสุดเก๋ก็เหมือนกัน เยี่ยมมาก ตอนนี้เรามาทำผ้าม่านสวยๆที่เข้าห้องฉันกันดีกว่า เจ๋ง ฉันต้องตกแต่งตรงนี้ด้วย ด้วยกระดาษแข็ง แล้วก็กรรไกร มันจะกลายเป็นฉลุน่ารักน่ารักในรูปดอกไม้ ตอนนี้ฉันต้องการสี แล้วก็แปรงด้วย มาช่วยสร้างลวดลายที่สวยงามให้ทั่วห้องของฉันเลย คอยดูนะฉันแสดงให้เธอดูมันจะเป็นยังไง มันไม่ยากสักนิด แค่ระบายสีลงไปตรงนี้ ดูนี่สิ มันน่ารักแค่ไหน ฉันชอบมันมากๆเลย อะไร แค่ดอกไม้ก็มีความสุขแล้วเหรอ ฉันมีไอเดียจริงๆอันนึงนะ ในนี้มีไอติมแท่งที่กินหมดแล้ว มันไม่ใช่ขยะ แต่ฉันต้องการมัน เราสามารถเปลี่ยนมันให้เป็นชั้นวางของเจ๋งๆได้ แขวนไว้ตรงนี้แล้วก็ต้นไม้มาวางได้ ส่วนอันนี้จะมีกระดาษพับไว้ตรงนี้ด้วย เจ๋งอะ ตอนนี้มาดูดีกว่าว่าฉันมีอะไรอีกนะ โอ้ถุงเท้าเหรอ ดูเหมือนจะเป็นของเมื่อวาน ก่อนอื่นถุงเท้ามาถักด้วยกัน แบบนี้ เออแต่ว่ายังไม่พอ เราต้องการถุงเท้ามากกว่านี้อีก ต้องแบบนี้สิ ดูสิ มันจะกลายเป็นพรมที่มีสีสันสดใสและก็เก๋สุดๆ แต่ว่านอนบนมันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่อะ รู้แล้ว ฉันต้องการผ้าปู ฉันคิดว่ามีประโยชน์สำหรับตรงนี้แน่ๆ จะทำเปลให้ห้องนี้ ใช่แล้ว สะดวกมากเลยแล้วก็สบายด้วย สวัสดีเอมม่า เธอตกแต่งห้องของเธออีกแล้วเหรอ ฉันไม่อยากเห็น สวัสดีสวัสดีสาวๆ มาเที่ยวบ้านฉันสิ โอ้ นั่นไงพวกเขามาแล้วฉันกำลังวิ่งไปเปิดประตูเดี๋ยวนี้ สวัสดีเรเชลและเจสสิก้า เข้ามาสิ ยินดีต้อนรับสู่ห้องของฉันนะ นี่คือห้องสุดเจ๋งของฉัน ใช่แล้วฉันรู้มันเจ๋งมาก งั้นไปปาร์ตี้กันดีกว่าที่นี่วิเศษ เราต้องปิดม่านด้วย แมรี่จนจะได้ไม่เห็น ที่นี่ไม่ต้อนรับแมรี่ อะไรกัน ทำไมอะ มันก็ได้ ฉันหาอะไรสนุกๆทำโดยไม่ต้องมีพวกเธอ โอ้ป้ายนี้ดูมีประโยชน์นะ เอามันไปด้วย เยี่ยมมาก แล้วยังมีอะไรอีก โค้กหนึ่งขวดเหรอ เจ๋งเลย อะไรอยู่ในกองขยะอีกนะ โอ้ ยังมีโค้กหลายๆขวดอยู่ในนี้ด้วยอะ ดีจังฉันต้องการเยอะมากๆ เอาล่ะกลับมาบ้านแล้ว ฉันต้องการใช้ขวดโค้กมาเป็นขาโต๊ะ แล้ววางป้ายจราจรเป็นที่วาง เยี่ยมมาก แล้วเพื่อนของฉันอยู่ไหนนะ อยู่นี่ไงเจ้าหมี ฉันมีขนมสองสามชิ้นมาฝากด้วย กินให้อร่อยนะ เป็นไงล่ะ ตอนนี้เรามาจัดปาร์ตี้ด้วยกันเถอะ อะไรนะ ทำไมคนธรรมดายังมีความสุขได้อีกนะ สาวๆ ตอนนี้เรามาร้องคาราโอเกะกันให้ดังลั่นเลย อะไรทำไมเสียงดังจังเลย ฉันรู้แล้วต้องทำยังไง ฮัลโหลสวัสดีค่ะ เพื่อนบ้านของฉันกำลังจัดปาร์ตี้เสียงดังเกินไปแล้ว ใช่คุณรปภมาแล้ว สวัสดีค่ะ ตามฉันมาเลย พวกเขาอยู่ตรงนั้นค่ะ ไม่ต้องกลัวนะ เราจัดการปัญหานี้เดี๋ยวนี้ สาวๆพวกเธอทำอะไรกันเนี่ยร้องคาราโอเกะหลังสี่ทุ่มเหรอ นี่เป็นการทำผิดกฎนะ ใจเย็นๆนะสาวๆ เราต่อรองกันได้ ใช่แล้วแบบนี้ค่อยคุยกันรู้เรื่อง โทษทีนะสาวน้อยแต่ฉันทำอะไรไม่ได้แล้ว อะไรนะได้ยังไงกัน ก็ได้ ฉันจัดการทุกอย่างด้วยตัวเอง โอ้ ไอเดีย ฉันมีลูกโป่งงั้นก็มาเป่ามันกัน และจากนั้นเอาไปติดไว้บนเพดาน ฉันต้องทำอะไรเจ๋งๆเพื่อลากเพื่อนของเอมม่าออกมาหาฉัน แล้วเธอจะได้เงียบลงไปไง แผ่นซีดีจะสร้างแสงสะท้อนได้ออกมา มันต้องเหมาะกับดิสโก้บอลของฉันแน่นอน ตัดเป็นชิ้นๆแบบนี้ และจากนั้นก็เอาไปติดที่ลูกโป่ง ดูสิ มันคือดิสโก้บอลของจริง ต่อไปก็เสียงเพลง เอาโทรศัพท์มากับโทรโข่งและสร้างเสียงเพลงดังๆได้ ตอนนี้มาปาร์ตี้กันเถอะเจ้าหมี ยูฮู โอ้โห ตรงนั้นมีอะไรนะ มีปาร์ตี้งานเหรอ เอ็มม่าโทษทีนะ เราอยากไปหาเพื่อนบ้านของเธอนะ สวัสดีแมรี่ เรามาหาเธอแล้วมาเต้นด้วยกันสิ แล้วมาเต้นด้วยกัน พวกเธอทิ้งฉันไปหาคนธรรมดางั้นเหรอ ทาเล็บสวยจังเลย แล้วนี่คืออะไรเนี่ย หนู แม่จ๋า แมรี่ แมรี่ ช่วยฉันด้วยในนี้มีหนูอะเอามันออกไป หนูเหรอ โอ้ไม่ต้องห่วงนะ สวัสดีเจ้าตัวน้อย ดูนี่สิมันน่ารักแค่ไหน ฉันจะเก็บมันไว้เองนะ ฉันต้องการสัตว์เลี้ยงพอดีจะได้ไม่เบื่อนะ และฉันจะสร้างบ้านของมันด้วยกระดาษแข็ง มันต้องเป็นบ้านเจ๋งๆแน่นอน ก่อนอื่นต้องตัดเป็นชิ้นส่วนแบบนี้ที่เราต้องการ และจากนั้นก็มาต่อกันให้เป็นบ้าน แน่นอนก็ต้องมีผ้าม่านด้วยสำหน้าต่าง และจากนั้นก็ป้ายชื่อด้วย จะได้แก่ว่ามิกกี้ เข้าบ้านสิเจ้าหนูน้อย ตอนนี้แกเป็นเพื่อนรักของฉันแล้ว น่ารักจังเลย เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป อืม ฉันก็ต้องการสัตว์เหมือนกันนะ สวัสดีค่ะ ฉันต้องการสัตว์เลี้ยงที่นั่นละ โอ้เพื่อนใหม่ของฉันมาแล้ว แล้วเพื่อนของฉันอยู่ไหนอะ โอ้ ดูนี่สิ มันคือหมาที่น่ารักที่สุดเลย แกชื่อว่าฟีบี้ ตอนนี้ฉันจะเป็นเจ้าของใหม่นะ มันน่ารักเหมือนที่ฉันต้องการเลย ตอนนี้เรามาเป็นเพื่อนกันนะ เข้ามาบ้าน สวีขนให้แกเพื่อแกสวยเหมือนฉัน และเครื่องประดับอีกสองสามชิ้นก็ไม่เลว ว้าวแกดูแพงเป็นล้านเลย และขนมสำหรับแก กินสิสาวน้อย อะไรกันเนี่ยฟีบี้กับมิกกี้งั้นเหรอเธอชอบกันโอ้ใช่แล้ว นี่ฟีบี้ฉันคุยกับแกอยู่นะ ไม่อย่าไปอย่าไปหานะอย่าไปหาเจ้าหนูสกปรกตัวนั้นอย่าไปหยุดนะ นี่มิกกี้หยุดนะอย่าไป ใช่แล้วมิกกี้ของฉันชอบฟีบี้ของเธอจริงๆด้วย เยี่ยมมากฉันคิดออกแล้วว่าทำงานกับบ้านที่น่าเบื่อของตัวเองดี เพื่อมันกลายเป็นปราสาทสีชมพูที่สวยงาม ก่อนอื่นมาทาสีชมพูให้ทั่วบ้านกัน มันต้องออกมาสวยงามมากจนใครๆต้องตกหลุมรักไม่ได้เห็นสีชมพูที่สมบูรณ์แบบของฉันแบบนี้ เหลือแค่ต้องทาสีให้ทั่วเท่านี้ก็เสร็จแล้ว แต่ยังไม่หมดมาเพิ่มรอยจูบของฉันกันด้วยลายฉลุที่ฉันทำขึ้นมา ทากาวลงไปและก็เป่ากากเพชรสีชมพูเข้าไป เวล่ารอยจุ๊บพร้อมแล้ว ตอนนี้ก็เปลี่ยนชุดกลับมา มาส่องกระจกนิดหน่อยดีกว่าโอ้โหก้อนเมฆเหรอทำให้ฉันได้ไอเดียในการตกแต่งหลังคาแล้ว เอาเทปไฟนีออนมาติดที่หลังคากัน จากนั้นก็ติดสำลีสีชมพูทับลงไป ดูนี่สิหลังคาของฉันเหมือนเมฆสีชมพูขนาดใหญ่เลยแต่ยังไม่หมดนะมาตกแต่งหน้าต่างกันด้วยขนนกสีชมพู และที่หลังคาก็ติดลูกโป่งและสัญลักษณ์ของบาร์บี้ที่หลังคาด้วยฉันรักตัวเองจังเลยเป็นบ้านที่น่ารักมากๆฉันมีความสุขจัง โอ้ไงเวสเตเธอชอบบ้านของฉันไหม พูดตามตรงนะฉันอยากเผามันนะ แต่ฉันไม่แตะต้องมันหรอก แม่จ๋าเธอทำอะไรอะใจเย็นๆนะบาร์บี้ ฉันจะเผาบ้านของตัวเองให้ไหม้จนเป็นสีดำสนิท แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย บ้านแบบนี้แหละเหมาะกับฉันมาก ตอนนี้ก็เหลือการตกแต่ง แต่ฉันไม่อยากทำให้มือสกปรก เพื่อนของฉันจากยมโลกจะช่วยฉันในเรื่องนี้ได้ นี่ไงเธอมาแล้วเพื่อนของฉันจูลี่ เธอต้องตกแต่งบ้านของฉัน ต้องทำอะไรนะ ตกแต่งไง บ้านหลังนี้โอ้ได้เลย มาตอกตะปูกันที่ที่ฉันจะแขวนโซ่ไว้ และเราต้องการกระดูกเพิ่ม อืมเวสเตนไม่อนุญาตให้กินของตกแต่ง การเกาตัวเองด้วยคราดรู้สึกดีจัง แต่ฉันใช้มันทำกรงที่หน้าต่าง แบบนี้ดูดีขึ้นต่อไปฉันต้องการโลงศพเล็กๆโทษทีนะที่รบกวน ฉันต้องการฝาโลงมาเป็นแบบสำหรับหลังคานะ โอ้โหเจ๋งไปเลยเป็นโลงศพ ทีนี้ก็ติดที่หลังคาให้ทั่ว
Cool.
ตรงนี้ยิ่งมีกระดูกเยอะก็ยิ่งดี และเหยื่อรายใหม่ของเวสเดย์จะโผล่มาจากปล่องไฟ ใช่แล้วฉันควรเป็นนักออกแบบจริงๆ เวนส์เดย์ฉันทำเสร็จแล้วอะ เก่งมากจูลี่ทำได้ดีมากเธอสมควรได้รับรางวัล เธอชอบดวงตาของฉันไหมล่ะ กินให้อร่อยได้เลยนะ โอ้ขอบคุณนะอร่อยมากๆทีนี้ก็ติดใบพัดบอกอากาศ เป็นรูปอีกาพร้อมแล้ว ว้าวเวนส์เดย์บ้านของเธอเท่มากเลยไม่ตีมือเหรอก็ได้บ้านของฉันก็สวยเหมือนกัน สนามหญ้าของฉันกว้างขวางมากแต่ยังว่างเปล่าอยู่ ทีนี้ต้องปรับปรุงแก้ไขแล้ว พอเปลี่ยนชุดเป็นสบายๆก็มาเริ่มตกแต่งสนามหญ้ากัน เริ่มจากต้นไม้ ฉันชอบต้นไม้ต้นนี้นะแต่ว่าต้องตกแต่งกิ่งก่อน เท่านี้ก็เรียบร้อยออกมาเป็นหัวใจแสนน่ารัก และทีนี้เราต้องรดน้ำมัน ว้าว มีดอกไม้งอกออกมาด้วยอ่ะวิเศษไปเลย และฉันยังมีไอเด็กมากมาย ยังไม่หมดนะ มานี่มานี่เลยเออ เมื่อกี้มันเจ็บมากโอ้โห แต่ก้อนหินวางอยู่ในแบบที่ฉันต้องการเลยเจ๋งอ่ะ งั้นก็เปลี่ยนชุดกัน สวยงาม แต่ที่นี่ร้อนไปหน่อย ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงฉันจะวางเก้าอี้อาบแดดไว้ที่สนามหญ้า แล้วก็มาดื่มค็อกเทลแสนอร่อยกัน
อืม
อืมสดชื่นจัง เวนส์เดย์เธอชอบสนามหญ้าของฉันไหม เดี๋ยวฉันแสดงให้ดูสนามหญ้าจริงๆเป็นยังไง ก่อนอื่นขุดหลุมศพลงไปสองสามหลุม ใช่ฉันคิดว่าพอแล้ว ทีนี้ก็เอาป้ายหลุมศพมาติดได้ แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย และป้ายหลุมศพที่เหลือ เราจะดึงออกมาจากใต้ดินทันที ใช่ง่ายมาก ติงมาช่วยฉันฉันต้องการพรมสีแดง ที่เป็นโทนสีเลือดสำหรับสนามหญ้า นี่จะเป็นทางเดินของฉัน ทีนี้ก็เอาหัวกะโหลกมา ใช่แล้วมันต้องดูดีที่ตรงนี้ แต่ก็ต้องมีไฟด้วยนะจะได้ไม่มืดจนเกินไป ขอบคุณนะติงที่ช่วยฉันเอาห้าไปเลย เวนส์เดย์ทำอะไรอยู่นะ อยากรู้จัง มาแอบดูเธอกันดีกว่า โอ้โหทุกอย่างที่นั่นดูมืดมนน่ากลัวแล้วก็น่าขนลุกเหมือนเคยเลย เอ้ย เธอสอดแนมฉันอยู่เหรอ พอกันทีบาร์บี้เธอบังคับให้ฉันสร้างรั้วกั้นระหว่างเรานะแบบนี้ดีขึ้นเยอะ แต่เราต้องวางยาพิษที่พื้นดินด้วยมันจะได้ไม่เขียวจนเกินไป โอ้ใช่แบบนี้เยี่ยมมากสีดำที่มืดมน ดินก็ยังสดอยู่เยี่ยม สาวๆพวกเธอเก่งมาก บอกพวกเราได้ในคอมเมนต์นะว่าเธอชอบไหม ได้เวลาตกแต่งห้องกันแล้ว ที่ที่นี่ฉันต้องตกแต่งอย่างสวยงาม เพราะฉันใช้เวลาที่นี่มากที่สุด ได้ไม่เห็นบาร์บี้ข้างนอก ฉันคิดว่าทำพื้นเป็นกระดานหมากรุกจะดีกว่านะ และที่ผนังแขวนภาพใยแมงมุมที่ฉันชอบไว้ รู้อะไรไหมทำไมฉันถึงชอบมัน เพราะถ้าฉันเรียกพวกมันจะออกมา และแน่นอนมันเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน รองจากติงนะ และที่ผนังฉันติดชั้นวางของไว้ และแน่นอนมีใยแมงมุมอีกนิดหน่อย วิเศษไปเลย และของประดับอีกเล็กน้อย สีดำที่เหมาะกับฉัน มีทั้งกระดูก เทียน และต้นไม้ที่ไม่ธรรมดา และนี่คือเพื่อนของฉันคาว ขอบคุณนะสำหรับดอกกุหลาบสีดำ แต่ฉันไม่ชอบดอกไม้ เอาล่ะคาวฉันหาที่ให้นาย แต่ฉันต้องการแค่แขนขาของนายสำหรับทำโต๊ะเท่านั้น ตอนนี้ฉันจะมีโต๊ะอยู่ที่มุมนี้ และกระดูกหน้าอกของนายจะเป็นโคมไฟที่เก๋มากๆ ฉันชอบจริงๆ ฉันคิดว่าในหีบนี้มีของสะสมของฉันอยู่ ใช่แล้วมีกะโหลก ฉันคิดว่าเหมาะที่มุมนี้มาก น้ำยา เทียนด้วย และของเล่นอีกมากมาย เอาล่ะ เราก็จะเสร็จกันแล้ว แค่ต้องตกแต่งผนังเพิ่มอีกนิดหน่อย ด้วยรอยเลือดน้องๆ
No.
ซึ่งไม่มีใครกล้ามาเยี่ยมฉัน และมือจะได้ไม่เลอะ ฉันต้องใช้ติง อย่าขยับนะ ถ้าไม่อยากให้มันแย่ลงนะ โอ้ใช่ เธอช่วยสร้างรอยเลือดได้จริงๆ ฉันชอบมาก
Mm-hmm. Mm-hmm.
ติง เธอเป็นอิสระแล้ว ไปได้ ขอบคุณที่ช่วย แต่ฉันคิดว่าใยแมงมุมสวยๆตรงนี้ ควรอยู่ที่ผนังมากกว่านะ แบบนี้แหละ ห้องของฉันดูไร้ที่ติแล้ว โอ๊ยน่ากลัวจังเลย แม่จ๋ามันจะทำอะไรอีกแล้วเนี่ย โอ้ได้เวลาฉันต้องตกแต่งห้องของฉันเหมือนกัน ฉันติดหัวใจผูกปุยไว้ที่ผนัง มันน่ารักมาก และก็มีหัวใจไฟนีออนด้วยนะ ใช่แล้วนี่มันสวยจริงๆ ว้าว น่ารักจังเลย แต่ว่ายังขาดอะไรบางอย่างไป
Hmm.
อืม มันคืออะไรนะ ใช่แล้ว ฉันยังไม่มีพรมสีชมพู มันนุ่มมาก จากนั้นฉันต้องการโต๊ะแสนน่ารัก และรูปหัวใจก็เหมาะกับฉันมาก เขาก็สมานทั้งวันออกมา และฉันยังมีมันเยอะมากๆ มันสวยงามและเป็นสีชมพูทั้งหมดเลย นานแล้วนะที่ฉันไม่ได้ทำเล็บนะเพราะว่าจะทำบ้านกันมาทาเล็บกันดีกว่าสีชมพูก็เข้ากับฉันมากๆพร้อมแล้ว เจ๋งไปเลยที่มีกระจกฉันสามารถส่องตัวเองได้ตลอดเวลา และตรงนี้ฉันจะแขวนที่ชั้นวางเป็นสีชมพูด้วย และก็วางของรักต่างๆ และรูปถ่ายของฉันด้วยล่ะ
Oh, yeah.
ฉันสวยมากๆจนพวกเขามอบมงกุฎมิสเวิลด์ให้ด้วยอะ
Nice.
ฉันคิดว่ามันออกมาเจ๋งมาก ป้ายไฟนีออนที่มีชื่อฉันติดอยู่ และเก้าอี้ตัวเล็กวางไว้ในห้องใหม่ และก็มาเซลฟี่เยอะๆกันเลย โอ้ฉันนี่สวยมากๆเลย ฉันต้องการของว่างแล้ว สวัสดีผู้ติดตามของฉัน นี่คือบ้านใหม่ของฉันเองนะ ฉันรอให้ทุกคนมาเยี่ยมอยู่ <gasps> โอ้โทรศัพท์แบตหมดแล้ว โอ้ยทำยังไงดีฝันร้ายชัดๆทำอะไรดีเนี่ย โอ้จริงด้วย ฉันจะดูหนังฉันมีโปรเจคเตอร์แต่ก็จอขนาดใหญ่ได้เวลาดูหนังกันแล้ว นี่คือช่องโปรดของฉันที่ YouTube ขอแนะนำให้ทุกคนกดติดตามเลยนะ บาร์บี้ขอแนะนำ แต่ว่าตอนนี้ฉันเบื่อแล้วอะดูคนเดียว โอ้เมสเตไง
What do you want?
เธอต้องการอะไร มาหาฉันไหม มาเหรอ เย้ ไง ฉันเอาขนมมาให้ด้วยนะ เชื่อฉันมันอร่อยมากๆ เธอจะพร้อมมาลองกับน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่เออขอบคุณนะเวนสเดย์ฉันจะลองดู ก็ได้ มาลองกัน โอ้ อะไรกันเนี่ย มันอร่อยมากๆเลย เธอทำอาหารเก่งจัง ฉันจะรินชาให้เธอนะ ฉันคิดว่ามันก็อร่อยเหมือนกันรสคาโมไมล์นะ ไม่เห็นมีชาเลย เออช่างเถอะ งั้นมาลองกัน อืม อร่อยดีนะ สำหรับพวกเราเพื่อนบ้าน แล้วทีนี้ก็มาดูช่องโปรดของฉันบน YouTube กันนะ มันสนุกที่สุดเลย มันสนุกจริงๆด้วย ใช่ไหม เอาชาอีกไหมล่ะ